ที่เก้าแปดห้า password
อันนี้ตั้ง password
เน็ตใช่ไหม
ครับ
แล้วรหัสนี้เขาส่ง
เช็คอีเมล
อีเมลนะ
เช็คอีเมล มีรหัสเข้าอีเมล
ครับ
อ่ารหัสเนี่ยเอาไปตอบ
เฮ้ย
เลือกประเทศไทย
แล้ว Country ไทย อันนี้จาก Business Type
กดเลือก individual
Individual Individual ไหนอะ
ล่างสุด
กำลังสร้างนี่ไง
ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลเว้นชื่อกลางไว้
Agree and continue.
ใช่ อ่า ต่อไปข้อมูลต่างๆ country ประเทศไทย อ่า country
Country birth
อ่า จังหวัดอะไร
ไทยแลนด์เอ้ยจังหวัดไทยไทยแลนด์
อันนี้จังหวัดป่ะหรือประเทศ
ประเทศครับ
โอเค อ่า วันเกิด
วันเกิดที่สิบสามสิบ November หนึ่งเก้าแปดห้า อันนี้
เออตรงนี้กดตรงพาสปอร์ตอ่ะมันจะมีให้เลือกเป็น ไอ ดี card อ่าเป็น National ไอ ดี อ่าแล้วก็ใส่บัตรประชาชนเลขบัตรประชาชน
เดี๋ยว เราไม่ถูก
ข้างหลังวันหมดอายุวันหมดอายุบัตร
เก้า บัตรหมดอายุ
เออ
สองศูนย์สองสี่ครับ
ก็นั่นแหละครับใส่ไปสิครับไอ้ไอ้นี้เรียกบัตรประชาชนนะ ข้างหลัง expire อ่ะ
อ่า
expire คือวันหมดอายุบัตร
อ่า เก้าหก สองหก สอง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  สามแปดหก ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสามแปดหกโอเคอันนี้ บัตรหมดอายุ
วันหมดอายุบัตรดูบนหน้าบัตร
สิบสอง เดือนสิบเอ็ด สองศูนย์สองสี่ อ่า อันนี้ country of issue อะไร
ประเทศไทย
ใช่นะ
ตรงเนี้ยเวลากรอกที่อยู่อ่ะต้องเหมือนกับเอกสารที่เตรียมมา
ครับ
ไม่เพี้ยนเลยนะเอ่อ city เป็นอำเภอ
ครับ
แล้วก็ มันจะมีจังหวัดอะจังหวัดอะไรวะ ไอเนี้ยดี state อะ state region เป็นจังหวัดนะ
State state นี่
เออไอเนี้ยจังหวัด
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
อังกฤษหมดฝรั่งอ่านไทยไม่ได้
<laughs> นารา นาราธิวาส City City town
City อำเภอ
อำเภอ
อ่าแล้วข้างข้างล่าง address อะตั้งแต่บ้านเล็กไอ้ข้างบนบัตรประชาไอ้ไอ้ข้างบนไอ้นี่รหัสไปรษณีย์ตรง zip code อ่ะ
อันนี้นะ address line
ข้างบน zip code ข้างบน
ใช่ไหม
zip code รหัสไปรษณีย์
อ๋อเก้าหกหนึ่งห้าศูนย์ อ๋อขึ้นภาษาภาษานี้เหรอ
อ่าแล้วก็ข้างล่างเอาที่อยู่ตามตามเอกสารที่เตรียมมาให้ matching กันเต็มเป๊ะๆช่อง address หนึ่งอ่ะก็คือพิมพ์ไปก่อนถ้ารู้สึกยาวก็ไปต่อ address สองไม่มีอะไรมาก
อ๋อ ไม่มันขึ้นมาเป็นภาษาภาษาไทยนี่
ภาษาอังกฤษพิมพ์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
โครมมันจำไงเวลาพิมพ์มันก็ตามตามโครม
ใช่ใช่นารา นาราใช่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 
อืม
อันนี้เป็นที่อยู่
เหมือนกับเอกสารที่เราเตรียมมา
เอ่อเอกสาร
เอกสารที่เตรียมมาเขียนยังไงบ้างตามนั้นเลย
ก็เป็น M ตอบ
ให้มันเหมือน statement เนี่ย statement ที่อยู่เขียนยังไงตามนั้นเลย
statement statement
มันก็คือที่อยู่นี่แหละ
statement T ตำบลได้ไหมเจ้านะ
ก็เขียนตามนั้นน่ะ เขียนให้เหมือนกันเลยอะ
โซ เออำเภอ
อำเภอไม่ต้องแล้ว อำเภอเมืองแล้วไง ช่องอำเภอคือ city
อ่า หมู่หมู่ที่เจ็ด
เอาแล้วเขียนไหมล่ะ ใน statement เขียนไหม
statement อ่าอ่า statement statement เป็นของของ
ไปดูว่า statement เขียนที่อยู่ว่ายังไง
ธนาคารใช่ไหม
แต่เอาจังหวัดกับ city แยกออกมาช่องข้างบน ใน statement ที่อยู่เขียนยังไง
Statement statement อ่า statement ธนาคาร
ไปดู ไปดู เอา statement มาดูเลย อย่าคิดเอง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตัวไหนแล้ว
เอาแล้วตัวตัวเอกสารไม่มีเหรอ
ส่งไปอาจารย์ไว้ก่อนใช่ไหม
เอกสารน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมมาแค่อะไรนะบัตรประชาชนแล้วก็อ่าเป็นเป็นอ่าเป็นเป็น
แล้ว statement น่ะ
statement เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมส่งอาจารย์แล้วนะใช่ไหม
อะไรนะ
เมื่อก่อนผมเคยให้อาจารย์เช็คใช่ไหม
นั่นแหละ แล้วอยู่ไหนอะไฟล์อะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาแป๊บนึงอืมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับอืมเริ่ม statement แล้วเดี๋ยวครับอาจารย์กำลังหาอยู่ครับ Duk ngaji lah kita lah. Ya, buat dia pula anak. Ya, ya, ya.
น่าอยู่ไหนนะ อ่ะอยู่ไหนอะ ขอต้องขอใหม่แล้ว อีกอีก มันเป็นอีก Gmail หนึ่งครับพี่
ครับ ลองเช็คอีเมลอะที่ส่งหาผมอ่ะ มันน่าจะมีไฟล์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อีเมลอีเมลหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ใส่อีเมล Gmail หนึ่ง เสียละ Hanya dia hati.
Ada ipar.
อยู่ไหนอะ โอ้ยที่นี่tak ada. Hmm. Apa yang dah? สองพันสิบเจ็ด Banyak no. Banyak no. Ha. Duduk lesak ni. Duduk saya ni tak.
Search ข้างบนเลยอีเมลผมก็ได้
อะไรครับ
ถ้าจะหาอีเมลฮะ
เอ่อ รหัสผ่านดูเอกสารนี้ฮะรหัสผ่านเท่าไหร่ล่ะ ดูยังไงอาจารย์
อันนี้ผมไม่รู้มันเป็นเมลคุณเนี่ยคุณตั้งรหัสล็อกไว้อะ
รหัสว่าปอนะรหัสเท่าไหร่ล่ะ อ่านี่ไงรหัส ใช่ไหม มันเป็นรหัส รหัสตัวไหนอ่ะ
Statement นี่คุณได้ไปขอที่แบงก์ป่ะ
statement นี่ขอในใน เอ่อในแอป
ถ้าถ้าเกิดในแอปมันคือวันเดือนปีเกิด
อ่า สิบสามสิบเอ็ด หนึ่งเก้าแปดห้า ใช่แล้ว
มีที่อยู่ไหม
มีที่อยู่ครับเป็น
เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาเป็นภาษาไทยครับ
ไม่ได้ครับต้องภาษาอังกฤษ
แล้ว แล้ว
มาโหล
ฮัลโหลแล้วทำยังไงครับ
ควรจะไปขอที่แบงค์นะครับแล้วบอกเขาว่าให้ทำเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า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 ได้ได้ได้ แล้วแล้วจบ บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เขาจะให้เราเขียนอะไรเราก็กรอกให้เขา แต่ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่เราเคยเคยให้กับธนาคารนะครับ หรือว่าขอเขาดูก่อนว่าเขาพิมพ์ยังไง
อ่า
แล้วก็แก้ไขที่ที่อยู่ก่อน แล้วก็ พอแก้ไขที่อยู่เสร็จเขาก็ส่ง statement ให้เราครับ ขอเป็นแบบหกเดือน
คือวันนี้ทำไม่ได้ใช่ไหม
หน้านี้ปิดได้เลย ลองปิดดู ลองปิดดูก่อน ลองปิด
ปิด
ปิดหน้านี้
ปิดนี่นะ
ปิดหน้านี้อ่ะปิดเฉพาะหน้านี้อ่ะปิด แล้วก็ไปหน้าสมัคร Amazon ที่ผมให้ลิงก์ใหม่ ไปหน้าสมัครที่ผมให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะทำต่อได้ เลื่อนลงมาที่ลิงก์ขึ้นไปข้างบน
ไหนอะ
ข้างบน
ข้างบนนะ ทีวีจู
ไม่ใช่ขึ้นอีก ขึ้นอีก
อ่าเนี่ย
เนี่ย มันจะเข้ามาทำต่อ มันจำได้ โอเคนะ ไปทำ statement มา
อ่า
แล้วก็แจ้งผม ว่าต้องเตรียมเอกสาร
ครับครับ
statement ยังไงต่อ
ช่วงบ่ายจะจะว่างไหม
เดี๋ยวคุณได้มาคุณต้องสแกนก่อน คุณต้องไปสแกนให้เรียบร้อย statement ต้องสแกนแล้วก็เป็นไฟล์เดียวนะ
ครับครับ
ทำเป็น พี ดี เอฟ
ไฟคือคือมันมาคือคือมันมาหกหกหกเดือนใช่ไหม
ไปขอหกเดือน แล้วชื่อที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
ได้เดี๋ยวเราก็สแกนด้วยนะ สแกนให้พร้อมนะ
ครับครับ
มี Photoshop ปะ
มีครับ
มี Word ปะ
มี มีมี
โอเค เดี๋ยวต้องทำอะไรเพิ่มอีกนิดนึง
ครับครับครับ
โอเคครับไปเตรียมเอกสารก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ จบ